ใช่ไหมป้า อืม
ฮัลโหล เอออยอยู่ที่ไอ้นั่นอยู
ลอนลอน่ดอนอยู่เลย
อยู่ลอนดอนกับเครื่องกำลังออก
อ๋อโอเคแล้วถึงกี่โมงอ่ะ
เออบินไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
เดี๋ยวแล้วก็แล้วก็ขับกลับมาอีกชั่วโมงหนึ่ง
อ่าอ่า
ประมาณนั้นชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ่า
แต่แล้วเออ พรุ่งนี้พอดเป็นกี่โมงอ่ะ
เออบ่าย บ่ายครึ่ง
บ่าย
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมง
ฮัลโหล
ฮัลโหลบ่ายโมงเหรอ
อ่าอ่า
อ๋อโอเคเครื่องออกกี่โมงนะ
เนี่ยกำลังออกเนี่ย
กำลังออกอ๋ออยู่บนเครื่อง
กำลัง
วางวาง
กำลังรันวินเลยเนี่ยกระ take off แล้วอ่ะ
วางวางหูได้แล้ว
อ๋อโอเคโอเคอ่า
โอเคโอเคอ่ะ
<laughs> เอาภาษาไม่ได้ปิดเหรอ
ไม่ได้ปิด
อ๋อ
ไม่อันนี้ธรรมดาโทรได้
อ๋อจ้ะ
ที่เขาไม่ให้โทรคือไอ้เราปิด Data อยู่แล้วโทรได้ธรรมดา มันมันในประเทศด้วยกันไง เนี่ย Data เราไม่เปิดอยู่แล้วถ้าเผื่อปิดไอ้โหมดโหมดไฟเนี่ย Data ปิดอยู่แล้วไง แต่โทรเฉยๆได้ เพราะว่าเขากลัวเน็ตมาไอ้นั่นเท่านั้นแหละกลัวเน็ตมา
มา มารบกวน
อ่า ก็กำลังเล่นเกมก็โทรมา แสดงว่ามันกลับมาแล้วมันบอกว่าไม่กลับ บอกมันจะเที่ยวสิกี่วันก็ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวก็กลับก่อน
อืมลำนนใหญ่ใหญ่ป่ะ
นะ อ่า
บักเอฟเลยเนาะ
งั้นถ้าไปแบบไปไกลเลยไงไป
ของจีน ของจีนของจีน เห็นแต่เป็นภาษาจีนแต่ไม่รู้อะไร ใหญ่มาก ขนาดตามองไม่เห็นก็ยังบินได้เนาะ ใช้เรดาร์เอา
เนี่ย
<laughs> มีความสามารถนะไปแบบปิดตาก็ได้
แต่บ้านหาวเราเลยง่วงเลยอะ
<laughs> นั่น
ก่อนนี้มันหาว
พระจันทร์เต็มดวงนะ เห็นไหมตอนเขายังไม่ขึ้นก็มีไฟหน้าด้วยนะ
อืม
เห็นไหม
อืม
ไฟหน้าเครื่องอ่ะ ไม่ใช่มีแต่
ก็วันนั้นที่ไปถ่ายรูปอะที่นู่นอะพระจันทร์เต็มดวงแล้วมันก็อยู่ตรงโรงแรมมันเปิดไฟโอ้ยสวย
ใช่ไหม
วิ่งมา
นี่ก็ทำงานกันทำวันหนึ่งได้เยอะนะเนี่ยเนาะป้าเนาะ
อืมก็ใช่ไง
วิ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเต็มทุกเที่ยวอ่ะได้เยอะนะ
อยู่ปีกมันก็ไม่ค่อยดีมันมองไม่เห็นนะมันบัง
ใช่มันบัง ได้แค่ไหนก็แค่นั้น
A very good evening to everyone. My name is Mark, your in-flight lead, and it is my pleasure to welcome you all on board uh, this evening.
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเผื่อเห็น ไฟ นะ
Please allow me to introduce my colleagues, Ben, Jeanette and Jan, who will be working alongside me
หรือไม่อลาว แล้วจะมาพูดไหม ฉันไม่ อนุญาต
in the Club Europe cabin. Looking after your safety and well-being, seatbelt fastened whenever you are seated. It must remain securely fastened whenever the seatbelt sign is on. When opening overhead lockers, please do take care as items may have moved and could easily fall out and cause injury. As a reminder, smoking, including e-cigarettes, vaping, and the use of any other smoking devices, is not permitted at any time whilst on board, and this includes the toilets which are fitted with smoke detectors. We are pleased to have launched our free onboard Wi-Fi messaging service for all Executive Club members to enjoy on board today's flight. To connect to the Wi-Fi